เช้านี้นะครับ ที่ท่าเทียบเรือฉลกหลำอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี คลื่นลมแรงมากนะครับร้านประกอบการอาหาร วันนี้ก็คาดว่าน่าจะหยุดนะครับเพราะว่า สามสี่ วันมานี้นะครับคลื่นลมแรงมากนะครับ ครับก็ได้เห็นว่าน้ำได้ คลื่นได้ซัด ขึ้นสู่ฝั่งนะครับ ทุกที่นะครับตอนนี้คลื่นใหญ่มากนะครับมานะครับ เรือเล็กไม่สามารถออกจากฝั่งได้เรือใหญ่ก็หยุดหนึ่งคืนครับเมื่อคืนเป็นเรือนอนจากอำเภอเกาะหัน เกาะพะงันนะครับไปยัง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็คลื่นแรงครับเรือไม่วิ่งนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ หยุด การเล่นน้ำนะครับ ก็ท้องฟ้านะครับมืดครึ้มนะครับ ร้านอาหารก็หยุดนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวบางตานะครับ ที่มากทุกวันนะครับไม่มีนะครับ ดูท้องฟ้านะครับ ดูธรรมชาตินะครับที่มันโหดร้ายนะครับ
แล้วก็